โอ๊ยหนูไม่ถนัดสู้ระยะประชิดอ่ะ หนูไม่พร้อมอ่ะทนายหนูยังไม่ได้เลยอ่ะ ต่อหนูไม่ค่อยยังขาวอยู่เลยอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะแบบว่าทำไมต้องได้เห็นคือเราต้องวิ่งไปหาตลอดอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะ แล้วดู damage ที่ทำพันได้นี่โคตรสว่างเลยอ่ะ เนี่ยนะคะชอบเสียงปืน เฮ้ย มันไม่ใช่คนคุณทุกมาที่ นั่นมันหมา หมาที่ได้ยินเสียงดังๆแล้วเขาไม่ไป ไม่ไปกัดคนอ่ะ มันเหมือนหมาที่วิ่งไล่รถยนต์อ่ะมันเหมือนหมาที่วิ่งไล่รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ มันไม่สมองอ่ะมันไม่ใช่หมา หนูไม่พร้อมอ่ะหนูถนัดสู้ระยะ กลางถึงไกลอ่ะไม่ใช่ระยะประชิดอ่ะหนูสู้ระยะประชิดใครไม่ค่อยได้อ่ะ <laughs> แล้วมันโหลดทำไมแบบว่าอะไร โอ้ไม่ไหวจริงหนูสู้ระยะประชิดไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนคุณจะตายแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่มีบัฟเลยอ่ะ โอ้หนู ไม่ไหวหนูไม่มี item buff ปืนนี้อ่ะ เอ้ยมึงลากมาสู้ระยะประชิดอีกแล้วอ่ะ กลัวทนายมาทำไมเนี่ยผมว่านะคนเล่น Apex ส่วนใหญ่นี่น่าจะเลือดร้อนกันเวลามี fight ทีไรเข้ามาในระยะหนูทุกทีเลย หนูว่ามันเป็นเรื่องของความคุ้นชินมากกว่าคนส่วนใหญ่เขาชอบพูดในภาษากันอ่ะ มันไม่เหมือนหนูที่แบบว่า มันหนูแบบว่าถ้าถ้าแปลกคนอื่นตรงที่ว่าหนูคุ้นชินกับพวกเกม tactical มากกว่ามันเป็นเกม tactical แล้วเราทำแบบว่าค่อนข้างไม่ได้ห่างจากศัตรูนิดนึงอ่ะ แล้วก็หนูเป็นคนที่แบบว่าฐานะเด็กของหนูว่ามันเป็นนักฆ่าด้วยไง แล้วนักฆ่าส่วนมากอ่ะเขาทำแบบว่าไม่เข้า ไม่เข้ามาชิดศัตรูเลยไม่จำเป็นอ่ะคุณโดนลากเข้ามาชิดตลอดเลยเนี่ยแม่ ไอ้ใครอ่ะ มานี่มึงมานี่มา มาให้ใช่อ้า
周囲環境をマーク中。フラググレネードを投げた。
<laughs> อ่าโอเคดาวสองดาวทูดาวทูดาวทูต่อไปเวลาพี่ออมมิ ลางสังหรณ์ว่าจะมีไฟที่ต้องวิ่งออกมาหามุมยิงเลย แล้วปล่อยเพื่อนเล่นไปมันตายอ่ะนี่ถ้าไม่วิ่งตามมันมันก็ล้มอ่ะ เพื่อนมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะมันชอบไปวิ่งไปมันชอบล้มอ่ะ การระเบิดเฉียบๆในช็อตนี้ มันมันอยู่แบบว่าสี่คนตรงนั้นอ่ะมันแล้วมันมันมันเป็นห้องอับด้วยไงมันไม่ปาไม่ได้จังหวะนั้นอ่ะ อะไรนะขอเวลาเตรียมตัวก่อนเพื่อนกูต้องใช้เวลาเตรียมตัวแป๊บนึง โอเคเสร็จ ไหนมันอยู่ไหน
エリアをスキャン中。
โอเค ออกมา ให้หิว กูหิวมากถ้างั้น แป๊บนึงนะทำไมตัวมึงวาร์ปเนี่ยไอ้สัส โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนูโลมากหนูโลมาก สวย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  ไอ้เฮ้ยเมไอเวนนี่ตายอ่ะ ไม่เอ้ย สุดอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยปืนร้อนอ่ะ โอ๊ยอะไรวะโอ้โหเดี๋ยวจะของให้หรอ ว้าถ้าขบแจ่มจัดถ้าขบแจ่มจริงแต่ว่าสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยหนูยังไม่โดนเลยเพราะว่าหนูไม่คุ้นชินกับขบเว้ยหนูไม่รู้ว่ามันต้องเล็งอย่างนี้ให้โดนอ่ะเมื่อกี้เนี่ย หนูไม่คุ้นอ่ะ มันนานๆทีมันได้ใช้สโคปแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนคูณแปดที่แบบว่าเอ้ยเราเราเราค่อนข้างคุ้นชินกับมันอะ พอเป็นคูณสี่ที่แบบไปไปถึงสิบได้อะ เออรู้สึกแปลกๆอะแถมลักษณะสโคปมันก็ไม่ใช่อย่างที่เราคุ้นเคยด้วยอะ มันก็เลยยิงมืดเลยอะ อันนี้เป็นเรื่องของความคุ้นชินล้วนๆเลยอะ อ่า ก็จริงความคุ้นชินต่อของแต่งปืนที่ใช้ประจำมีผลต่อการยิงในแต่ละครั้งจัดมันแทบจะยิงคนละแบบเลยขนาดใช้ red dot คนละแบบอ่ะ อืม ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันอยู่ที่ความคุ้นชินอ่ะถ้าเป็นปืนระยะไกลอ่ะหนูชอบ scope แบบคมๆอย่างเงี้ยแต่พอเป็นปืนระยะประชิดแล้วอ่ะหนูชอบ scope แบบว่า แบบที่มันเป็นอะไรนั่นอ่ะที่หนูใช้อ่ะ เป็นตัวมีระเบิดสามลูกของเติมของเล็กทั้งนั้นเลย นี่ ไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัส เพื่อนวงไอ้เหี้ยมึงสองนอกวงเหรอเพื่อนมึงคิดใหม่ทำใหม่ไอ้สัสมึงลอยนู่นเลยไอ้เหี้ย
ダメージを受けている。
เอาล่ะเพื่อนมึงมาให้คุณที่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไปเลยไอ้สัสไม่อยู่อะไรไอ้เหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ไอ้สัส
疲れ果てた。フェニックスキットを使う。
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะคุณทำไมว่าทำไมถึงแบบว่ามึงเข้าวงดีๆไม่ได้อะมึงพาคุณมาไปที่ไหนเขาไม่รู้อ่ะแล้วเนี่ยตายหาหมดแล้วเนี่ย แล้วเขาหดออกด้วย เฮ้ย
アークスターを投げる。アークスターを投げ。フラググレネード。
โอ๊ย ไม่สามารถคาดเดาความคิดและการทำได้ มันคาดเดาไม่ได้หรอไอ้พวกเนี้ยเออจริงนะ มันไม่ใช่คนอ่ะคุณคุณต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่มาเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่คนไง นานๆที่มาเจอคนอ่ะของกำลังดีเลยไม่ทันใช้เลยเนาะโคตรแย่อะ มันแบบว่ามันมันไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้เมื่อกี้เนี่ยมันเกิดบ้าอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เนี่ยหนูหนูไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นอ่ะบางทีสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นสมาชิกในทีม ไอ้สมาชิกในทีมเนี่ยมันตัวสร้างปัญหาเลยหนูบอกให้อะไรครั้งที่มันทำหนูหัวร้อนเนี่ยมันต้องเป็นคนในทีมไม่ไหนไอ้สัตว์
国敵が戦闘
มันเป็นศูนย์ยากอะมองยาก
ファーストキル。周囲環境をマーク中。
อ้าวอ้าวอ้าวใช่ เอ็ม จี อย่างนี้เขาสวยที่ไอ้เหี้ย โอ้ยโทษท่านโทษท่านโทษท่านว้า โอเค เฮ้ยทำไมตัวมันถึงสูงวะเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุบก่อนเพื่อนเพื่อนทุบก่อนไอ้เหี้ย เนี่ยแม่มึงเพื่อนกูยังแบบว่ากูยังคิดไม่เสร็จเลยมึงนี่ไม่ไหนอ่ะเพื่อน อู้ของนี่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 อยากได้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  มา เต็มเต็มไอ้เหี้ย
主人が眼力を与えたもう。アークスターを投げた。フラググレネードを投げた。
ไม่มีของวับอ่ะ โอ้ยมาทางนี้มาทางนี้ อะไรอีกอ่ะ มาทางนี้เหรอเพื่อนถามจริง โอ้ย มาแม่งมาวิธีนี้
標的を発見。
มันน่าจะโลระดับหนึ่งแล้วอะ
リングに入っていない仲間がいる。勝利はここに。私。
テルミットグレネードを投げた。テル
โอ๊ย โอ้โหเห็นคนถึงมันเดินเข้าไปแล้วมันกลับมาตอนไหนวะไอ้สัสเอ้ย โอเคหนูพลาดเอง หนูเห็นเพื่อนมันเดินแถวนั้นหนูรู้ว่าช้าๆไงหนูเลยตามไปอ่ะ แล้วมันทำไม่บอกให้คุณถอยยังไงเฮียมันถอยมาแล้วอ่ะ
敵をダウンさせた。残された。
โอ้โอ้
リロード中だ。
อ้าไม่ไงไม่ได้ เนี่ยเพื่อนไม่รู้หลังเลยอ่ะหนูโดนแบบว่าข้างหลังของโทโมชิเนี่ยหนูต้องรอดอ่ะ แล้วเพื่อนมันก็โดนเทิ่มหลังไง ว่าทางฉันข้างในลงไปขึ้นหนูไม่แพ้เห็นมันทำโดนนัดแรกเองนะนัดที่ยิงอ่ะ มันน่าจะล้มไปเลยอ่ะ วันนี้น้องไม่มาเว้ย
待ってくれ。リロード中だ。
โอ๊ยอะไรของกูนักหนาเนี่ย
シールドをチャージして。
เรื่องมึงแบบว่า อ่าบอกแล้วไหมว่า
単純な計算だ。
ไม่รู้
俺が勝ってお前が。
อะไรเลยอ่ะมึงแค่แบบอ่ามึงไม่ตามผมเกินไป อ๋อเยอะมาก มึงพาทำครัวอย่างนี้เนี่ย แม่งเฮ้ยกูวิ่งตามพวกไม่ไม่เคยทันเลยเนี่ย
ヘビーアームリロード中だ。別の部隊が来た。
เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์เฮ้ยกูโดนยิงหลังตลอดเลยทำไมวะ วิ่งตามแม่งไม่ทันนี่เหี้ยมึงทำแบบว่า โอ๊ยไม่รู้จะพูดเอาคำพูดไหนมาบรรยายความรู้สึกของตอนนี้ดีอ่ะ แม่งแบบว่ามึงไม่ต้องมีกูก็ได้เหี้ยอย่างนั้นอ่ะรีบไปไหนทันวะไอ้เหี้ย หลังไม่เคยจะมองอะพวกแม่งอ่ะไอ้เหี้ย แล้วกูก็โดนยิงหลังตลอดเวลาเลยเหี้ยพยายามยิงขึ้นตามพวกแม่งนี่สัส อย่างนี้ตลอดอ่ะ
敵が近くに着地したわ。負のオーラね。撃たれてるわ。ダウンした。こっちに敵よ。
攻撃されている。
มึงก็เห็นว่ามันมามันมามึงก็ยังไปลงให้ให้มันอะเพื่ออะไรวะกูกูอยากรู้ให้เพื่ออะไรวะ
最後の過ちとなることでしょう。
気をつけろ。ヘビーアモが切れた。
ทั้งหมด
敵と交戦。
シールドを使い切りました。リチャージ中。
敵をダウンさせた。
キルリーダーが撃破され。
リロード中だ。エリアを
เฮ้ยกูไม่เคยแบบว่า
キルリーダーが撃破されました。
ไม่เห็นที่เขาไม่รู้อ่ะกูไม่เข้าใจว่าทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
予想通り、キルリーダーは大したことありませんでした。
คือแบบมันใหญ่มากเว้ยคุณแบบมันใหญ่เหี้ยๆเลยอะแต่คนมันชอบมาสะสมที่เดียวอ่ะ ทำไมเป็นงั้นวะ เนี่ย มันอยู่กันเยอะมากเลยไอ้เหี้ย แล้วมึงมีเขาทำไมอ่ะมึงไม่มึงเปิดเผยเลยอ่ะ เขาไม่เห็นมึงด้วยซ้ำอ่ะทำเพื่ออะไรเขาไม่รู้อ่ะ แล้วเขาตายเออ ตาย
敵がダウン。敵をトライ。
攻撃されている。
ทำเพื่ออะไรเขาไม่รู้เสียเวลามากเลย เฮ้ย
私の近くに敵が着地しました。それが最後の過ちとなることでしょう。敵のシールドはグレネード。
敵が
ダウンした。
私の視界は良好だ。
ここに向かえ。
ガストラップを設置する。
敵が近くにいるぞ。
まだ全てが見えるぞ。独立変数を加えた。
敵をダウン。リロード。動いている。
被験者がダウン。
私に還暦を恵みたま。敵のシールドを割敵が近い。
終わった。
シールドを割った。
リロード。
攻撃されている。シールドをリチャージする。
射撃開始。攻撃を受けてる。
ダウンしてしまった。
敵をもう一人仕留めました。
เชื่ออะไรวะเนี่ยเออทำไมมันเกิดขึ้นตรงนี้วะกูไม่เข้าใจว่าทำไมคนมาออกให้ตรงเนี้ย
私が指を
เออ กูรู้หมดแล้วกูลงตรงเนี้ยไม่ไหวแล้วล่ะ รู้หมดแล้วแต่ว่าให้ทำไงได้อะ บอกกูหลายแล้วไง กูไม่สนแล้วอะไรเกิดไม่ก็เกิดอะ คือตอนนี้หนูเริ่มไม่ค่อยสนเกมแล้ว หนูเปิดเฟซเปิดอะไรดูของหนูแล้วอะไม่สนใจไม่เจออะไรอย่างนี้
敵のシールドを割ったぞ。
攻撃を受けています。
リロード中。あっちに標的だ。敵に運命の時が訪れた。部隊が脱落。
อะไรวะมันคืออะไรอะบอทเหรอ
シールドをリチャージ中です。
ทุกคน อะไรวะทำไมมันยิ้มแม่นจังเลยอะ
シールドをリチャージ中。
こっちは撃たれてる。敵のシールドを割った。
เดี๋ยวนะสองตี้เหรอ
空爆の合図を送る。シールドをリチャージしてるところだ。参ったな。ここに敵がいる。
โอ้ยหวยโดนแซนด์วิชอีกแล้วอ่ะ มันเรื่องวันอะไรวะมันแบบว่า มันไม่มีดวงเลยอ่ะ มันไม่ได้ดวงเจอแบบว่าอะไรดีๆเลยอ่ะแค่มาสองชั่วโมงอ่ะมันยังไม่เจออะไรที่แบบว่าทำให้รู้สึกดีขึ้นเลยอ่ะมันเหมือนทันทีเลยเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนทันทีแล้วทำไมถ้าคุณโดนแซนด์วิชอ่ะ
อันนี้ใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับ
โอเค อยากได้ scope snipe
อย่าว่าแต่เธอเลยเรายังอยากได้ มีแค่ red dot เนี่ยตอนเนี้ย
มัน
向こうに敵を発見。いや、あそこに敵だ。
คิวคิว
撃たれている。
no Q no ไอ้เหี้ย
標的を発見。
リングは近いぞ。医療キット使用中。ダメージを与えた。
อันตีลูกสลิงไป
เอาแล้วนะ
シールドをリチャージする。
ไปเลยลุย
いいな、リングは近いぞ。安全地帯を見つけるまでじゅうびょうだ。
攻撃されている。
アークスターを投げるぞ。
エリアをスキャン中。
ไม่ไหวอ่ะเกาะไม่พร้อมเลยอ่ะ ยังเกาะขาวอยู่เลยอ่ะ
なんだ、泣き言か？
โดนแคมป์ไอ้เนี่ยทางเข้าอะ เนี่ยมาเจอคนแล้วมันต้องเป็นมันต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย โดนดักทางออกบ้างโดน อะไรบ้าง หาคนมาเล่นด้วยดีไหม เพราะนั่นแบบว่าไม่ต้องเสี่ยงดวง เอาใครอ่ะใครที่แบบว่ามันทำมาเล่นด้วยในเวลาอย่างเงี้ย <sighs> เหนื่อยเหนื่อยใจ